สวัสดีครับ ผมช่างนัดนะครับ จาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเรดวันนี้ ถอดพวงมาลัย เอามาเปลี่ยน ได้พวงมาลัย All New D-Max นะครับ ที่เป็นมัลติฟังชั่นมา แล้วเดี๋ยวเราจะ เอามายำรวมกัน เพราะว่า ไอตัวพวงมาลัยที่ได้มาเนี่ย ก้านมัน เน่ามาก พวงมาลัยเดิมดีกว่านะ แต่ว่าที่เราต้องการก็คือไอตัวแป้นตัวเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 2 อันมันต่างกันยังไงนะ ดูด้วยดูจากหน้าตาแล้วนะ ลักษณะทางกายภาพ ต่างกันเห็นเลยก็คือไอเนี่ย มีแค่อันนี้กับอันเนี้ย นอกนั้นถ้าคนไม่รู้ดูก็ไม่รู้นะ ก็ อาจจะมีเป็นโลโก้ต่างกัน เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะ อันนี้เป็นพวงมาลัยเดิมนะครับ ให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้เป็นแป้นแตรนะ แป้นแตรปกติ หน้าตาเป็นอย่างนี้ นะดูข้างหลังไม่มีอะไรเลย นะ อันนี้คือแป้นแตรเดิมนะครับ ส่วนอันนี้ เป็นแป้นแตรแอร์แบ็กนะ ที่มันมีแอร์แบ็กอยู่เนี่ยเขาจะเขียนไว้เนี่ย เห็นไหม SRS Airbag เห็นไหม ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้ อันเนี้ยคือก้อนแอร์แบ็กเวลาที่มันระเบิดออกมาก็คือตัวนี้แหละ ที่เหลือก็จะเป็นชุด cruise control ส่วนอันนี้มันจะเป็นชุด แอร์แบค ปลั๊กอันนี้ นะอันนี้คือสายเข้า แอร์แบค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เตรียมพวงมาลัยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราทำความสะอาดนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นที่รถ แต่ว่า ตอนขึ้นที่รถแล้วอ่ะ เราจะต้องไปต่อไอ้ปลั๊กชุดนี้ด้วยนะ เนี่ย ไอ้สายแตกกับสายอะไร เพราะเราต้องไปโมคืนด้วยนะครับ เพราะว่าไอ้สายแต่ชุดเดิมมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เราเข้ามาในรถแล้วนะครับ อันเนี้ยไอ้สีขาวๆเนี่ยมันจะเป็นชุดแต่เดิมนะที่ใส่กับรางแต่เมื่อกี้ที่ให้ดูนะ ของพวงมาลัยเดิม ตอนเนี้ย เราจะเอาสไปรอนใส่เข้าไป สไปรอนนะครับ อย่าไปหมุนมันเล่นนะ มันสามารถหมุนได้รวมทั้งหมด 5 รอบนะครับ หมุนขวาได้ 2 รอบครึ่ง แล้วก็หมุนซ้ายได้ 2 รอบครึ่ง นี่ผมเอาสกอตเทปพันไว้แล้ว จริงๆมันมีล็อกอยู่ แต่ไม่รู้มันดึงมายังไงไม่รู้ ส้ม ส้ม 2 ขีด ดำเห็นไหมแล้วก็เส้นนี้เข้ามาเข้ากับเส้นนี้ อันเนี้ยมันลากมันดึงไปถึงเลยเนี่ย เดี๋ยวก็เข้าไว้อย่างนี้เลย จบ ส่วนไอ้2เส้นเนี้ย มันเป็นสายของ Airbag ในรถอ่ะมันไม่มีเซ็นเซอร์ Airbag นะ ก็ไม่ต้องต่อแล้วก็ลอยไว้ ส่วนไอชุดมัลติฟังชันก็จะใช้2เส้นนี้ แล้วเดี๋ยวผมก็ถอดหน้ากากชิ้นนี้